เฮ้ยโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับ อยู่ผมมอมแมมเหมือนเดิมครับผม วันนี้นะฮะเราอยู่ใน Friday Night Funkin' vs SKETCHY Mod นั่นเองนะครับผม จริงๆ คลิปนี้นะฮะมันควรจะเป็นคลิปของ vs Rune Mod เนาะแต่แบบว่าผมไปเล่นมาแล้ว แล้วทีนี้ผมรู้สึกว่า mod มันห่วยมาก ห่วยเกินจนผมไม่อยากจะเอามาลง เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตข้าม Rune Mod ไปแล้วกันนะครับ เพราะมันห่วยจริงๆ มันแบบว่า คือเพลงแรกเพลง2อะไม่เท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมีปัญหาติดอยู่ตรงเพลง3ก็คือมันเล่นยังไงมันก็เล่นไม่ผ่านนะฮะ ผมเล่นยังไงมันไม่ผ่านสักทีคือแบบว่า engine มันห่วยมาก ผมมั่นใจเลยว่าผมกดโดนไปหลายรอบแล้ว แต่ว่า engine มันไม่นับว่าโดน แล้วเวลาคุณมารัวๆมันไม่โดนหลายตัวไง คือแบบว่าเรากดแล้วเรากดไปแล้วคือ engine มันจะนับทีละตัวทีละตัวทีละตัวใช่ไหมทีนี้คือมันเป็นโน้ตมารัวๆพร้อมกัน ซึ่งเวลาเรากดพร้อมกันน่ะ มันจะ engine จะไม่ชอบ แล้วมันจะไม่ให้มันจะนับว่าเป็น miss แทน มันก็คือจะเลื่อนผ่านไปเลย คือ mod มันขนาดที่แบบว่าผม ทนเล่นไม่ไหวอ่ะ ผมทนเล่นไม่ไหว คุณก็ต้องคิดดูแล้วกันว่ามันแย่ขนาดไหน ก็ ผมก็เลยว่าเดี๋ยวมาทำคลิปนี้แทนแล้วกัน ไม่มี option ด้วยขอร้องอะไรอย่าเป็น engine เก่าได้ไหมถ้า engine เก่าอีกเกม อันนี้กูพอเลยนะ เอ้าชื่อผมไม่ได้อ่านเพลง ผมมัวแต่อารมณ์เสียกับไอ้ versus Rune Mod อะ engine เก่าเหรอ engine เก่าได้แหละ แต่แบบว่าอย่าเอาโน้ตให้มันแบบว่าเยอะๆมากเกินไปไหมเพราะว่าแม่งห่วยอะเวลาถ้าคุณใส่โน้ตเยอะไป engine เก่ามันห่วยมาก ถ้ามันกดไม่โดน ล่ะ ทีนี้ฉันก็แค่ต้องวาดไอ้เจ้านี่ เดี๋ยวก่อนนะ แกเข้ามาในนี้ได้ไงเนี่ย ฉันไม่ได้วาดแกนะ ดิโบบับ เฮ้ มาฮะ
3, 2, 1, go!
จริงด้วย engine เก่า มาดูหน่อยแล้วกัน ว่า mod นี้จะทำให้ผมอารมณ์ดีขึ้นไหม อือฮึจึงได้อยู่ เสียงเหมือน ดินสอขีดไปขีดมาเลยเท่ดิ โอเคใช้ได้ใช้ได้ เพลงใช้ได้อยู่ผมชอบเพลง ด้านหลังอะเพลงเฉยๆแบบไม่มีคนร้องอะใช้ได้เลย นั่นก็มันก็ นั่นแหละสิ่งที่ฉันพูดฉันกำลังพูดอยู่แต่แบบว่าพี่บ๊อบบ๊อบ แต่ว่านายไม่ใช่ รูปวาดของฉันนะเพราะฉะนั้นนายต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ บอบสกีบอครับ ฉันไม่สามารถให้ พวกที่ไม่ได้มาแบบฉันไม่สามารถให้ พวกสิ่งมีชีวิตไม่ปกติอยู่ที่นี่ได้ฉันไม่สามารถให้พวกสิ่งมีชีวิตที่ไม่ปกติอยู่ที่นี่ได้ มันไม่งั้นมันจะฆ่าฉันทางฟิสิกส์เลยนะ สกิบ ฉันขอโทษแล้วกันที่ฉันวาดแฟนของแกขึ้นมาแต่ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ด้วยเกียรติแห่งภาพวาด พวกนายเคยพูดอังกฤษบ้างไหมเนี่ย
3, 2, 1, go!
โอ้สโกสปีดอะไรวะนั่นอะสโกสปีดนั่นมันอะไรกัน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมี Hey What's up ด้วยเมื่อกี้ เจ๋ง อ๋อ อ๋ออ๋อ อืมอืม อืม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  เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ฉันขอโทษฉัน ไม่สามารถทนไอ้นี่ต่อไปได้อีกแล้ว ฉันไม่รู้เลยว่าฉันจะต้องชดใช้สิ่งนี้ ฉันขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่ฉันไม่อยากอยู่ในความเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว บีบ อ๋อเกิดอะไรขึ้น
3, 2, 1, go!
เฮ้ยทำไมเขาโดนกินอ่ะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรวะเนี่ยแสบหูชิบหายเลย เสียงอะไรวะเนี่ยแสบหูชิบหายเลย อ๋อ โอ้โหกูจะแตกแล้วช่วยกูด้วย What the fuck ยังรอดได้ โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งเลย ดีกว่า mod รูนเยอะฮะ ก็ mod ตอนนี้ เดี๋ยว แป๊บนึงผมหาเพลงปิดก่อน ก็สรุป mod วันนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็ mod ตัวนี้นะฮะก็เป็น mod ที่ มันจะว่าดีมันก็ไม่ได้เพราะมันไม่ได้ดีขนาดนั้น จะว่ามันแย่ก็ไม่แย่นะผมรู้สึกว่ามันก็มี ความเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แต่ผมไม่ค่อยชอบเพลงมันเท่าไหร่เพลงมัน ไม่รู้ดิผมไม่ชอบเสียงตัวนักร้องเลยอะ มันเป็นแค่เสียงปากกาแล้วเพลงสุดท้ายนี่คือ แม่งเสียงมันบาดหูมากอะมันค่อนข้างที่จะ แสบหูไปหน่อยมันทำให้เวลาเล่นแล้วมันรู้สึกว่ารำคาญมากกว่าที่จะรู้สึกสนุกไปกับมันมากกว่าแล้วก็ผมไม่ชอบตรงที่ใช้ engine เก่าทุกคนรู้ครับว่า engine เก่ามันห่วย รู้ไหมว่าจริงๆแล้วผมอาจจะกดได้ดีกว่านั้นด้วยซ้ำแต่แบบว่ามัน engine เก่าด้วยความที่มันเป็น engine เก่าอ่ะมันเลยแบบว่า มันกดไม่โดนเวลาเรากดปุ่มอะไรรัวๆเงี้ยมันจะมักจะไม่โดนเพราะว่า engine เก่ามันไม่นับอะเนาะ ก็ต้องเข้าใจ ก็ ขอบคุณมากครับสำหรับ การเข้ามารับชมคลิปผมในวันนี้ ผมมีความสุขมากจริงๆครับ ก็ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์ครับถ้าอยากติดตามผลงานของผมก็กด Subscribe แล้วก็ไปเลื่อนดูผลงานเก่าๆของผมได้ครับ อยากให้ช่องนี้เติบโตไว้กดแชร์ครับผม ขอให้มีความสุขกับวันหยุดมากๆครับผม เจอกันครับ